สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำคณะพยาบาลศาสตร์นะครับ คณะพยาบาลศาสตร์ใช้เวลาเรียนทั้งหมด 4 ปี โดยคณะนี้เรียนเกี่ยวกับการดูแลและบริการผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย จิตใจ และสภาพแวดล้อม ซึ่งแตกต่างจากแพทย์เพราะไม่ได้วินิจฉัยโรคหรือรักษาอาการของผู้ป่วย ปี 1 สำหรับปีแรกของการเรียนพยาบาล จะได้เรียนวิชาพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์และการแพทย์ เพื่อให้รู้จักร่างกายมนุษย์มากขึ้น เช่น วิชาชีวเคมีทั่วไป กายวิภาคศาสตร์พื้นฐาน เป็นต้น นอกจากนี้ในบางมหาลัยก็จะได้เรียนวิชาพื้นฐานของมหาลัย รวมถึงวิชาภาษาอังกฤษด้วย ปี 2 การเรียนพยาบาลปีที่ 2 จะได้เริ่มเรียนวิชาที่เกี่ยวกับการพยาบาลมากขึ้น ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เช่น เภสัชวิทยาเบื้องต้น โภชนาการเพื่อสร้างเสริมสุขภาพ การฝึกปฏิบัติพยาบาลพื้นฐานในห้องปฏิบัติการ โดยการฝึกภาคปฏิบัติในชั้นปีที่ 2 จะได้ฝึกกับหุ่น แต่บางมหาลัยอาจจะได้ฝึกกับคนไข้จริงๆ ปี 3 เมื่อขึ้นชั้นปีที่ 3 เนื้อหาการเรียนก็จะยิ่งเข้มข้นขึ้น เพราะจะได้เรียนวิชาภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติต่างๆ ผ่านการดูแลผู้ป่วยจริงๆ ซึ่งจะครอบคลุมทั้งการดูแลเด็ก วัยรุ่น ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ และคนที่ตั้งครรภ์ ปี 4 สำหรับปีสุดท้ายของการเรียนพยาบาล ทุกคนจะได้เรียนวิชาภาคปฏิบัติมากขึ้น ผ่านการทำงานในโรงพยาบาล เช่น โรงพยาบาลในสังกัดมหาลัย หรือโรงพยาบาลชุมชน ซึ่งจะได้เก็บข้อมูล ดูแล และช่วยเหลือผู้ป่วยในสถานการณ์จริงๆ สาขาของคณะพยาบาลศาสตร์ สาขาการบริหารการพยาบาล หลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทางสาขาการบริหารการพยาบาล จะเรียนเกี่ยวกับการพัฒนาผู้บริหารการพยาบาล เพื่อให้มีความรู้ความสามารถรวมไปถึงทักษะการบริหารจัดการให้มีภาวะผู้นำ มีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และสามารถบริหารจัดการองค์กรภายใต้สภาวะแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลง สาขาการพยาบาลผู้ป่วยเด็กโรคเรื้อรัง หลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทาง สาขาการพยาบาลผู้ป่วยเด็กโรคเรื้อรัง จะเป็นการเรียนรู้ทักษะการประเมินภาวะสุขภาพขั้นสูงและวิเคราะห์ปัญหาผู้ป่วยเด็กโรคเรื้อรัง และส่งเสริมให้ผู้ป่วยเด็กและครอบครัวที่ได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาขาการพยาบาลปริศัลยกรรม การพยาบาลปริศัลยกรรม หรือการผ่าตัด สาขาเฉพาะทางนี้จะเรียนเกี่ยวกับทักษะในการพยาบาลผู้ป่วยที่มารับการผ่าตัด โดยการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเข้ามาช่วยในการดูแลผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัด สามารถตอบสนองความต้องการและความพึงพอใจให้แก่ผู้ป่วย สาขาการพยาบาลจิตเวชเด็กและวัยรุ่น หลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทางสาขาการพยาบาลจิตเวชเด็กและวัยรุ่น เป็นการเรียนรู้การสร้างเสริมสุขภาพจิต ป้องกันบำบัดและฟื้นฟูในเด็กและวัยรุ่นที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิต จิตเวช โดยประเมินสภาพ วินิจฉัยปัญหาสุขภาพจิตและจิตเวชเบื้องต้น เป็นการจัดการความเสี่ยงอาการทางจิตเวช รวมไปถึงภาวะแทรกซ้อนและผลข้างเคียงที่เกิดจากกระบวนการการรักษา สาขาการพยาบาลออร์โธปิดิก สาขานี้จะเรียนเกี่ยวกับระบบบริการสุขภาพ การดูแลผู้ป่วยทางออร์โธปิดิก และทักษะในการให้การพยาบาลแบบองค์รวมแก่ผู้ป่วยที่มารับการรักษาทางออร์โธปิดิก รวมทั้งการฟื้นฟูสภาพ สาขาศาสตร์และศิลป์การสอนทางการพยาบาล โดยสาขานี้จะเป็นพยาบาลวิชาชีพ และปฏิบัติงานทางพยาบาลมา และสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีไม่น้อยกว่า 3 ปี และปริญญาโท 1 ปี และได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ สาขานี้จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนการพยาบาล เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้น และมีความสามารถจัดการเรียนการสอนทางพยาบาลให้แก่นักศึกษาพยาบาล สาขาการพยาบาลหัวใจและหลอดเลือด สาขาการพยาบาลหัวใจและหลอดเลือด จะเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพพยาบาลวิชาชีพ ให้มีสมรรถนะของพยาบาลทางคลินิก ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางการผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือด การดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดที่อยู่ในระยะฉุกเฉินวิกฤต สาขาการพยาบาลผู้ป่วยมะเร็ง สาขานี้จะเรียนลึกเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลากรพยาบาล ให้มีความรู้เฉพาะทางและแก้ปัญหาผู้ป่วยมะเร็งให้มีประสิทธิภาพ จบไปแล้วทำงานอะไร สายงานในโรงพยาบาล เช่น พยาบาลห้องฉุกเฉิน พยาบาลเด็ก พยาบาลผู้ป่วยวิกฤต สาขาวิชาการ เช่น อาจารย์พยาบาล